สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปดูส่วนหนึ่งของอาหารเช้าที่ Istanbul Marriott Hotel Sisli นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยอยากจะขออธิบายตรงนี้ว่าตอนที่เราไปรับประทานอาหารเช้าที่โรงแรมนี้นะคะ เราก็พบว่ามีคนที่หน้าตาเป็นแบบแขกๆนะคะหรือเป็นคนอิสตันบูลเองนี่แหละ หรือเป็นคน Turkish ก็ใช้มือในการหยิบ อาหารประเภทที่ เป็นอาหารที่ทำจากแป้งทั้งหลายเนี่ยนะคะที่เห็นในภาพนี้ ไม่ว่าจะเป็น soft roll หรือจะเป็น bun หรือจะเป็น hard roll ที่จะต้องหยิบมาแล้วก็ หั่น คนที่นี่เขาก็จะใช้มือนะคะ เวลาเราถ่ายนี่เราไม่ได้ไปถ่ายตรงที่เขากำลังทำนะคะ เพราะว่ามันก็ทำอย่างนั้นไม่ได้ แต่ในความคิดของเราก็คือ ทางโรงแรมเนี่ยนะคะเขาก็จะมีที่สำหรับให้คีบนะมีที่คีบให้เพื่อที่จะใช้หยิบ ขนมปังแต่ละชนิดหรือพวกโดนัทหรือพวกมัฟฟินเนี่ยนะคะซึ่งบางชนิดเนี่ยเราจะเห็นว่าเขาใส่อยู่ในถ้วยที่มันเป็นคล้ายๆกับกระดาษถูกไหมคะซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดมันเป็น มีอะไรรองรับที่เป็นชิ้นๆเราก็สามารถจะหยิบออกมาได้ อันนี้ดูแล้วก็คือไม่น่าเกลียดนะคะ แล้วเขาก็มีที่หยิบให้นะ มีครีมที่หยิบให้ แต่ว่ามีคนจำนวนหนึ่งที่ไม่ใช้ครีม เขาจะใช้มือในการหยิบนะคะซึ่งตรงนี้เราเห็นแล้วก็งงอะนะส่วนอาหารอื่นๆตรงนี้เนี่ยนะคะซึ่งมันมีช้อนมีครีมในการหยิบตักอะไรอย่างเงี้ยก็แน่นอนแหละ ไม่มีใครใช้มือในการหยิบยกเว้นไข่อย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าที่เราสังเกตก็คือพวกขนมปังนะคะอาหารที่เป็นลักษณะเดียวกับขนมปังไม่ว่าจะเป็น โดนัทพายหรือว่า bun roll อะไรต่างๆเนี่ยรวมทั้ง ขนมปังที่เป็นขนมปังปอนด์ขนมปังก้อนๆนะคะเขาก็จะใช้มือหยิบมาแล้วก็ เอามือนั้นน่ะมาวางจับมันไว้ที่เขียงแล้วก็หั่นนะคะโดยไม่ใช้ผ้าคลุมนะไม่ใช่เขามีผ้าอยู่นะคะปกติตรงนี้เนี่ยที่เป็นขนมปังปอนด์พวกนี้เขาจะมีผ้าอยู่เราต้องใช้ผ้าในนั้นหยิบมาแล้วก็ใช้ผ้าเอามือนั้นนะคะใช้ผ้ากดขนมปังปอนๆนั้นนะคะแล้วก็หั่นตอนนี้สิ่งที่เราสังเกตเห็นแล้วก็ตกใจก็คือว่ามันมีคนที่หน้าตาเป็นแบบ Turkish ของเขาเนี่ยนะคะ ไปหยิบอาหารพวกนี้นะคะไปหยิบอาหาร ไม่ว่าจะเป็นพายหรือเป็น bun พอหยิบมาแล้วคือมันมีหลายชนิดมากพอเขาหยิบมาแล้วเขาก็เอามาวางไว้ในจานของเขาหยิบด้วยมือนะคะแล้วมาวางไว้ในจานของเขาแต่พอเหลือบไปเห็น ขนมอย่างอื่นนะคะเขาก็เปลี่ยนใจ เอามือหยิบ ไอ้ที่เขาหยิบไปแล้วเนี่ยลงในจานเขาเนี่ยหยิบมาวางไว้ที่เดิมแล้วก็ไปหยิบอันอื่นๆที่เขาสนใจเนี่ยมาใส่ในจานเขาใหม่ซึ่งตรงนี้เราก็จะดูว่าลักษณะของ สุขภาพอนามัยเนี่ยมันไม่ค่อยจะดีเลยนะฮะ จริงอยู่แม้ว่าโควิดเนี่ยมันจะ ดูว่าไม่รุนแรงแล้วก็ผ่านไปแล้วแต่ว่าในจุดของการที่เราแต่ละคนจะต้องระมัดระวัง ในเรื่องของสุขภาพอนามัยเนี่ยนะคะในส่วนรวมนะคะ ห้องอาหารของโรงแรมพวกนี้หรือว่าเป็นบุฟเฟ่หรือเป็นอาหารเช้าพวกนี้ เราก็จะต้องช่วยกันนะคะคือมีจิตสำนึกในการที่จะช่วยกัน อันนี้เป็นเรื่องที่ดิฉันคิดว่ามันสำคัญนะฮะ มีคนที่นั่งเยื้องๆกับดิฉันเป็นผู้ชายก็หน้าแขกๆนี่แหละนะคะ สิ่งที่เขาทำก็คือ เขาก็หยิบขนมกินค่ะ ขนมกินแล้วก็เอามือเลียปากนะคะเอามือเนี่ยเข้าไปเอาลิ้นแลบมาเลียๆเหมือนกับว่ามันเหนียวๆเขาทำอย่างนั้นเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาทำอย่างนี้เนี่ยนะคะคือเอาลิ้นแลบแตะมือตัวเองเอามือเข้าไปใน แลบลิ้นแล้วก็เหมือนกับการทำความสะอาดเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาทำก่อนที่จะไปหยิบอาหารด้วยมือนั้นหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเกิดเขาทำเขาก็เอามือเข้าปากเขานะคะแล้วก็ไปหยิบอาหารด้วยมือแล้วก็ไม่พอใจว่าอันนั้นไม่เอาละเปลี่ยนใจแล้วก็เปลี่ยนเป็นอันอื่น เพราะฉะนั้นไอ้เชื้อโรคต่างๆที่เขามีอยู่เนี่ยมันก็จะติดไปในอาหารที่เขาวางลงไปใหม่ แล้วก็เปลี่ยนใจไม่เอาอย่างเงี้ยได้ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกมากเลยนะคะเราก็ได้บอกกับทางโรงแรมไป แต่ก็ไม่แน่ใจว่าโรงแรมจะทำยังไงกับเรื่องนี้ค่ะ